สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel นายดกนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ และข้างหลังผมที่เป็นโครงสร้างเหล็กใหญ่ๆ นั่นก็คือ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟบางซื่อในอนาคต หรือชื่อว่าสถานีกลางนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์การก่อสร้างกันนะครับ สถานีรถไฟชุมทาง บางซื่อนั้นในอนาคตจะยกเลิกการใช้งานเพื่อที่จะไปใช้งานที่สถานีกลางบางซื่อแทนนะครับ สถานีกลางบางซื่อนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ ชั้น โดยชั้นแรกก็เป็นชั้นใต้ดินหรือ basement อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ส่วนชั้นที่สองก็จะ เป็นชั้นเสมอดิน นั่นก็คือเป็นส่วนจำหน่ายบัตรโดยสารและก็ เป็นที่พักผู้โดยสารหรือโถงผู้โดยสาร ชั้นที่สามก็เป็นชานชาลารถไฟขนาด หนึ่ง เมตร หรือที่ท่านเห็น ข้างหลังผมที่กำลังใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ส่วนชั้นที่สี่ อันนี้ก็เป็น ชานชาลาสำหรับทางรถไฟแบบ Standard Gauge หรือขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ซึ่งในอนาคตก็อาจจะเป็นรถไฟความเร็วสูงในอนาคตนะครับ โอเค หลังจากที่ผมพูดข้อมูลไปแล้ว เรามาดู งานก่อสร้างกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้าง สถานีกลางบางซื่อนะครับ สถานีกลางบางซื่อนั้นจะมีความยาวตลอดแนวประมาณ หกร้อย เมตร แบ่งเป็น สี่ ชั้นอย่างที่ผมเคยกล่าวไปแล้ว ซึ่งในอนาคตจะเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แซงหน้า สถานีรถไฟกัวลาลัมเปอร์เซ็นทรัลที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ซึ่งบางส่วนก็จะมีการเริ่มติดกระจกเป็นที่เรียบร้อย นะครับ สถานีนี้ก่อสร้างมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประมาณนะครับ โดยรอบๆก็จะมีคนงานอยู่มากมาย และก็ รถบรรทุกวิ่ง ยั้วเยี้ยไปหมด ไปตรงนู้นก็จะเป็น ทางรถไฟแบบลอยฟ้า ซึ่งมีวัตถุประสงค์อันเนื่องมาจากว่า ในกรุงเทพมหานครนั้นจะมีทางตัดมากมายทำให้รถไฟล่าช้าโดยเฉพาะ บางช่วงบางตอน เขาก็เลยมีแนวคิดว่าจะเอารถไฟลอยฟ้าตั้งแต่สถานีบางซื่อจนถึงสถานีรังสิต เพื่อขจัดปัญหาการจราจรติดขัด ส่วนทางด้านใต้ก็ก็จะมี ทางลอยฟ้าด้วยเช่นกัน แต่จะไม่ ยาวตลอดแนวเท่าฝั่งเหนือนะครับ ส่วนทางรถไฟสายใต้ก็จะ ทางรถไฟสายใต้ก็จะโค้งขึ้น ไปยังสถานีบางซ่อน บางบำรุและตลอดสถานีรถไฟสายใต้ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัปเดตงานก่อสร้างสถานีรถไฟสถานีกลางบางซื่อนะครับ หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และคาดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะ รับรู้แล้วล่ะครับว่าข้อมูลสถานีกลางบางซื่อในอนาคตจะเป็นอย่างที่ผมว่าอย่างไร ในอนาคตคาดว่าก็อาจจะมีการอัปเดต เรื่อยๆภายในคลิป คลิป Channel ของผมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิป อัปอัปเดตงานสถานีกลางบางซื่อจะมีออกมาเรื่อยๆ ผ่าน Channel นายดกของผมเองนะครับ หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด Subscribe รอไว้เลย สำหรับวันนี้นายดกขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย